ความรักของน่านฟ้าตอนที่ 19เดี๋ยวก่อนนี่คุณจะทำอะไร น่านฟ้าใช้สองมือดันไหล่อีกฝ่ายเมื่อโพไคหลับตาพริ้มพร้อมกับที่โน้มใบหน้าของตัวเองเข้าหาจนเหลือระยะห่างเพียงคืบเดียว โพไคชะงัก เขาลืมตามองเจ้าของในตากลมโตสีน้ำตาลเข้ม ตกลงดีลกันได้แล้วก็ต้องประทับตราเป็นสัญญากันหน่อยสิ หญิงสาวไม่ตอบแต่มองตาขวางเป็นทำนองว่าคำตอบของเขาฟังไม่ขึ้นเขาหรี่ตาทำท่านึกอยู่นิดหนึ่งก่อนจะแก้คำงั้นก็จูบเลื่อนสถานะ พูดจบก็ก้มใบหน้าลงมาอีกแต่หญิงสาวผละมือบางจากไหล่หนามาปิดริมฝีปากตัวเองไว้ปรามเสียงอู้อี้ด้วยอาการลนลานนิดๆถึงจะเคยแอบชอบใครมาบ้างแต่ก็เพิ่งจะมีผู้ชายที่เรียกได้เต็มปากเต็มคำว่าแฟนเป็นครั้งแรก จับมือ กอด หอมแก้มฉันคนรักก็ยังไม่เคยสักครั้ง อยู่ๆจะให้ข้ามขั้นไปจูบเลยเธอรับไม่ไหวหรอกอย่างน้อยก็ต้องขอเวลาให้เธอได้ตั้งตัวสักหน่อยเธอยังไม่อยากหัวใจวายตายตอนนี้นะ อย่านะคะคุณห้ามล่วงเกินฉันนะ โพไคขมวดคิ้วสีหน้าสีตาดูขัดใจไม่น้อยเขาอดที่จะคิดถึงผู้อำนวยการแห่งบ้านบุษราไม่ได้ ด้วยคุณบุษราก็ดูเป็นคนเจ้าระเบียบไม่น้อย หาไม่คงไม่สามารถกำราบเด็กหลายสิบคนให้อยู่มือได้ ไม่แน่ว่าน่านฟ้าอาจถูกเลี้ยงมาจนมีทัศนคติแบบหัวโบราณสุดๆและหากเป็นอย่างนั้นขึ้นมาจริงๆเขาจะทำยังไงดี เขาถามด้วยน้ำเสียงจริงจังปนหวั่นเกรง คุณคงไม่ห้ามผมไม่ให้แตะเนื้อต้องตัวคุณจนกว่าจะแต่งงานกันใช่ไหม ผมจะ30อยู่แล้วนะอย่างน้อยแค่จูบคง พูดไม่ทันจบก็เห็นในตาโตๆขึงใส่ ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นสักหน่อยฉันแค่จะบอกว่ามันเร็วเกินไปต่างหาก หญิงสาวทุบไหล่เขาเบาๆ 2-3 ทีให้ชายหนุ่มถอยออกไปส่งแววตาขอร้องให้เขาเว้นช่วงให้เธอหายใจและตั้งสติบ้าง โพไคยอมถอยแต่โดยดีแม้จะดูไม่ค่อยเข้าใจนักว่าทำไมเธอต้องปฏิเสธเธอจึงพูดต่อ ฉันอาจจะดูเด็กมากเมื่อเทียบกับคุณแต่ฉันก็โตพอจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรในความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิง คู่รักสมัยนี้ก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งหรืออยู่กินกันก่อนแต่งงานเรื่องพวกนี้ฉันเองก็ไม่ได้มีอคติอะไร แต่คุณก็รู้ว่าฉันเป็นเด็กถูกทิ้ง เธอไม่ได้สบตากับเขาแล้วหากแต่ก้มหน้าลงอาการดิ่งลึกกับตนเองทำให้แววตาของประธานหนุ่มอ่อนแสงลงเมื่อพอจะเดาออกว่าเธอคิดอะไรอยู่ อะไรที่รวดเร็วเกินไปมักจะเตลิดได้ง่าย และอะไรที่ง่ายเกินไปก็มักจะเบื่อเร็ว หากคุณกับฉันเกิดพลาดมีบ่วงมัดคอในวันที่เบื่อกันแล้วล่ะคะ เธอบีบมือที่ประสานกันไว้บนตักแน่นขึ้น เธอรู้ตัวดีว่าบางครั้งก็เป็นพวกคิดมากเกินไปจนเข้าขั้นขี้ระแวง แต่ในเมื่อเธอตกลงจะเป็นแฟนกับเขาแล้ว เขาก็ควรจะรับรู้ว่าเธอเป็นคนแบบไหน หรือคิดอะไรอยู่ หากเขารับไม่ได้และไม่ยินดีที่จะรอ ก็จะไม่ได้เสียเวลากันทั้งสองฝ่าย ฉันรู้ว่าคุณไม่ใช่ผู้ชายไร้ความรับผิดชอบ ที่จะทอดทิ้งลูกได้ลงคอเหมือนที่พ่อกับแม่ทิ้งฉัน อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนก็จริง แต่ถ้าฉันจะมีลูกมีครอบครัว ฉันก็อยากจะให้ครอบครัวสมบูรณ์พร้อมหน้า และฉันต้องมั่นใจก่อนว่าเราจะไปกันรอด ฉันเลยอยากจะขอเวลาคุณสักหน่อย และฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าสักหน่อยนั่นจะนานแค่ไหน เมื่อพูดสิ่งที่อยู่ในใจตัวเองจบ เธอก็หันไปมองเขาตรงๆ คุณคิดไปถึงไหนกันเนี่ย ผมแค่จะจูบคุณเองนะ เขาเปรยออกมายิ้มยิ้มอย่างเอ็นดูระคนขบขัน ฉันถูกฝึกให้มองการไกลเอาไว้ก่อนนะคะ เวลาจะตัดสินใจอะไรสักเรื่อง ฉันมักจะคิดถึงผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดเอาไว้ก่อน ถ้าคิดว่ารับได้ก็เดินหน้าต่อ แต่หากคิดว่ารับไม่ได้ก็หยุดตัวเองซะ ก่อนจะถลำลึกไปมากกว่าเดิม ถ้าคิดจะเป็นแฟนกัน คุณก็ควรจะรู้ไว้ว่านี่เป็นหนึ่งในข้อเสียของฉัน สรุปคือ คุณยังไม่มั่นใจในตัวผม เขาถามเสียงเรียบ ไม่ใช่ค่ะ ฉันมั่นใจในตัวคุณ ฉันถึงได้ยอมตกลงเป็นแฟนกับคุณ แต่แค่ เธอหยุดไปกลางคัน แค่ยังไม่มากพอ ชายหนุ่มต่อให้ ค่ะ โพไคถึงกับทิ้งแผ่นหลังพิงเบาะรถเหมือนคนหมดแรง ถอนหายใจอย่างหนักหน่วง เด็กจริงๆ นี่เขาต้องมามีความรักแบบ puppy love เอาตอนอายุ30เนี่ยนะ บอกตามตรงว่าไม่เคยอยู่ในความคิดเขาเลยแม้แต่น้อย น่านฟ้าเชิดคางขึ้น เอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด ริจะคบเด็กก็แบบนี้แหละค่ะ โดยเฉพาะเด็กอย่างฉัน และถ้าคุณคิดว่าฉันหวงตัวไร้สาระน่ารำคาญ จะถือว่าวันนี้เราไม่เคยตกลงอะไรกันก็ได้นะคะ ฉันไม่ถือ เธอรู้ว่าการบอกให้คนอย่างเขารออย่างไม่มีกำหนดเวลาแน่นอน มันดูจะเอาเปรียบกันไปสักหน่อย ฉะนั้นเธอจึงเปิดโอกาสให้เขาตัดสินใจใหม่อีกครั้ง เพื่อความยุติธรรม แต่ก็เป็นเด็กที่รู้จักคิด เขายิ้ม ถ้าคุณพูดแบบนั้นเพราะหวังจะให้ผมถอนตัวแล้วก็เสียใจด้วยนะ เรื่องนั้นคงยากเสียแล้ว เอียงหน้ามองเธอ ดวงตาคมลึกฉายแววหวานขึ้นอีกหลายระดับ ทำไงดีล่ะ คุณเพิ่งทำให้ผมประทับใจ จนนึกอยากรวบหัวรวบหาง ผูกมัดคุณไว้กับผมให้เร็วที่สุดซะแล้วล่ะ ใบหน้าจิ้มลิ้มที่กลับมาเป็นปกติ เพราะในหัวคิดแต่เรื่องจริงจัง กลับมาแดงแจ๋อีกครั้ง เพราะเข้าใจความหมายของเขาชัดเจน เธอค้อนขวับ ตอบเสียงสะบัดสะบัดเพราะอายจัด ก็อดทนเอาสิคะ อ้อ แล้วก็เรื่องนี้ห้ามบอกคนที่บริษัทนะคะ ฉันไม่อยากให้คุณถูกมองว่าเป็นสมภารกินไก่วัด ส่วนฉันก็ไม่อยากถูกมองว่าเป็นผู้หญิงประเภทใช้เต้าไต่หวังรวยทางลัด ตกลงนะคะ โพไคแทบจะส่ายหน้าอย่างปลงอนิจจัง อยากจะบอกเธอเหลือเกินว่าไม่มีใครคิดสนใจอะไรไร้สาระแบบนั้นหรอก หรือต่อให้ความแตกขึ้นมาก็คงจะมีแต่คนโล่งใจ ที่คนอย่างเขายังมีหัวจิตหัวใจหลงเหลือความเป็นมนุษย์อยู่บ้าง หากก็ได้แต่ยอมตามใจ ก็ได้ ยังมีอะไรอีกไหม หญิงสาวส่ายหน้าก่อนจะเอ่ย ขอบคุณนะคะที่ยอมเข้าใจ เสียงอ่อนๆทำให้ชายหนุ่มยกมือใหญ่ขึ้นขยี้ศีรษะเล็กๆนั่นอย่างมันเขี้ยว ช่างเถอะ ผมว่าเราขึ้นกันไปได้แล้วล่ะ สองคนนั่นคงรอแย่แล้วมั้ง น่านฟ้ายิ้มกว้างจนใบหน้าจิ้มลิ้มกระจ่างสดใส พาหัวใจคนมองกระตุก ก่อนจะปลดสายเข็มขัดนิรภัย แล้วเปิดประตู กระโดดลงไปรอนอกรถเร็วไว มือใหญ่ที่ค้างอยู่ของโพไคค่อยๆหดกลับ เขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมาอีกครั้ง พลางรำพึงกับตนเอง เฮ้อ จะไหวไหมเนี่ย มื้อค่ำที่คอนโดส่วนตัวของทุนากร คือสเต็กเนื้อเกรดพรีเมียม คู่กับไวน์แดงรสชาติเข้ม ยี่ห้อดังจากฝรั่งเศส ซุปเห็ด และสลัดผลไม้รวม โดยในวันนี้แม็กซ์ฮาเวลแปลงร่างเป็นเชฟมือหนึ่งสุดเซ็กซี่ ลงมือทำให้ด้วยตัวเอง ซึ่งเจ้าตัวทำออกมาได้ดีถูกใจแขกผู้ได้รับเชิญเป็นอย่างยิ่ง ทำเอาน่านฟ้ายิ้มไปทานไปจนอิ่มแปร่ก่อนจะยกนิ้วโป้งส่งให้นายแบบหนุ่มลูกครึ่ง เมื่อเขาถามถึงรสชาติอาหารว่าถูกปากหรือไม่ เยี่ยมไปเลยค่ะพี่แม็กซ์ อร่อยสุดๆ น่านว่าเชฟจากร้านสเต็กดังๆ ยังสู้พี่ไม่ได้สักนิด เป็นคำชมที่ทำเอาคนโดนชมยิ้มกว้าง ถ้าชอบก็ไว้มาอีกสิ แล้วจะทำให้กิน คุณากรบอกยิ้มยิ้ม งั้นคราวหน้าขออาหารอิตาเลียนนะคะ โอเค แม็กพยักหน้าหงึก หู ทำได้จริงๆหรอคะ อ้าว ไม่ได้รู้อยู่แล้วหรอ เขาถามกลั้วหัวเราะ เปล่าค่ะ แค่พูดไปอย่างนั้นเอง ไม่คิดว่าจะทำเป็นจริงๆ น่านฟ้าส่ายหน้าดิก เบิกตาโตอย่างทึ่งจัด นี่พี่แม็กซ์เคยเรียนทำอาหารมาด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย เคยเรียนเป็นงานอดิเรกตอนซัมเมอร์สมัยมหาลัย ตอนที่ยังไม่รู้ว่าจะทำงานอะไรในอนาคตน่ะ หน้าตาก็ดี ทำอาหารก็เก่ง ผู้ชายในฝันชัดๆเลยนะคะเนี่ย เธอว่าก่อนจะจิบไวน์ในแก้วของตนเองอีกคำ โดยลืมสนใจคนข้างตัวที่หางตาเริ่มกระตุก เป็นแฟนผมแล้วยังนัดกินข้าวกับผู้ชายอื่นต่อหน้าต่อตาผมได้หน้าตาเฉย คุณยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะนะ <coughs> แกร่ง น่านฟ้าสำลักพรวด กระอักกระไอจนแสบจมูกไปหมด ขณะที่หูก็ได้ยินเสียงโลหะกระทบจาน ที่ใครสักคนคงตกใจจนทำมีดหรือส้อมหลุดมือ เธอไม่กล้าหันไปมองด้วยซ้ำว่าเป็นแม็กซ์หรือคุณากรกันแน่ แก้วไวน์ถูกฉวยออกไปจากมือ พร้อมกับฝ่ามือใหญ่ลูบเบาๆที่แผ่นหลังบอบบาง เป็นอะไรหรือเปล่า ประธานหนุ่มถามเสียงนุ่ม น่านฟ้ายังคงไอแต่เบาลงไปมากแล้ว หญิงสาวเอื้อมมือหมายจะหยิบแก้วน้ำเปล่าที่วางอยู่ใกล้ๆกันมาดื่ม เมื่อน้ำเปล่าไหลลงลำคอก็ค่อยรู้สึกดีขึ้นมาก เธอเงยหน้ามองเจ้าของมือใหญ่ที่อยู่บนแผ่นหลัง ไม่ยอมละออกไปสักที แม้เธอจะหยุดไอแล้วก็ตาม เมื่อกี้พี่โพพูดว่าอะไรนะครับ นักร้องหนุ่มถามออกมาด้วยสีหน้าเหมือนไม่เชื่อหูตัวเอง มือใหญ่เปลี่ยนจากสัมผัสแผ่นหลังมาเป็นโอบไหล่เล็กแล้วดึงเข้าหาตัว แฟนของฉัน ว้าว แม็กซ์เผลอตัวอุทานออกมา ในขณะที่คุณากรถึงกับอ้าปากค้าง คุณโพ น่านฟ้าเสียงแหลมปรี๊ดขึ้นมาอย่างลืมตัว ก่อนจะทวงสัญญาด้วยเสียงที่ลดให้ต่ำลงจนแทบเป็นกระซิบ ไหนคุณรับปากฉันว่าจะไม่บอกคนที่บริษัทไงคะ ประธานหนุ่มเลิกคิ้วขึ้นก่อนจะยิ้มหวานและเอ่ยเสียงทุ้ม นั่นมันก่อนที่ผมจะเห็นคุณตาเป็นประกาย ตอนที่นัดกับคนอื่นไปกินข้าวด้วยกัน โดยไม่หันมาถามผมสักคำ อีกอย่างนั่นน้องชายของผม เขาชี้ไปที่ธุนากร ส่วนอีกคนก็น้องเขย ไม่ใช่คนในบริษัทสักหน่อย ต่อไปเวลาจะชวนคุณไปไหนมาไหนอีก พวกเขาสองคนจะได้รู้ว่าคุณเป็นใคร และเป็นอะไรกับผม ถูกไหม คำสุดท้าย ประธานหนุ่มปลายหางตาไปยังสองหนุ่ม ที่ยังนั่งฝั่งตรงข้าม นักร้องและนายแบบหนุ่มที่ลอบสบตากันจะพูดอะไรได้อีก นอกจาก ครับ หลังจากนั้นน่านฟ้าก็ได้แต่นั่งหน้าร้อนผ่าว ถามคำตอบคำ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะฤทธิ์ไวน์แก้วที่สามหรือเหตุผลอื่นเธอก็ไม่แน่ใจ ยังดีที่ทั้งสามคนยอมหันไปคุยกันเรื่องอื่นๆเสีย ไม่ทำให้เธอรู้สึกอายจนอยากจะมุดดิ้นหนี แต่สายตาที่มองมาอย่างล้อๆของนายแบบหนุ่มบอกชัดว่า หลังจากนี้เขาคงหาโอกาสมาซักฟอกเธอแน่ น่านฟ้านั่งฟังเรื่องที่หนุ่มๆคุยกันเพลิน จนหนังตาชักจะถ่วงหนัก เขาว่ากันว่าหนังท้องตึงหนังตาหย่อน เธอเองก็เข้าข่ายด้วยสินะ ต้องโทษไวน์รสเลิศของแม็กซ์ที่ทำให้เธอเผลอซัดไปตั้ง4 แก้ว เธอรู้สึกง่วงจัด แสบตาเล็กน้อยจนต้องกระพริบบ่อยๆ ในตาพร่าเลือนเลยตั้งใจจะพักสายตาสัก3 นาที แล้วค่อยขอตัวกลับ ปุบ โพไคชะงัก หันไปมองต้นเหตุของแรงกระแทกไม่หนักไม่เบาข้างตัว ก็เห็นศีรษะเล็กๆพิงต้นแขนของเขาอย่างพอเหมาะพอดี แม้จะโงนเงินไปมา อ้าว หลับซะแล้ว สงสัยจะเมาหน้าแดงก่ำเชียว ธุนากรยิ้มขำ ดื่มไปแค่3 แก้วก็จอดซะแล้วเหรอเนี่ย แม็กซ์ว่าขึ้นบ้าง พลางเริ่มลงมือเก็บจานชามทั้งหมดไปล้างทำความสะอาด เมื่อเห็นว่าวงสนทนาคงต้องเลิกราเพียงแค่นี้ งั้นเราขอตัวกลับก่อนละกัน เรื่องอื่นเอาไว้คุยกันต่อพรุ่งนี้ ว่าแล้วชายหนุ่มก็จัดการช้อนร่างของหญิงสาวขึ้นอุ้มอย่างสบายๆ ราวกับอุ้มตุ๊กตายัดนุ่น นั่นพี่จะพาน่านไปไหนครับ ธุนากรร้องถามขึ้นเมื่อเห็นพี่ชายของเขาทำท่าจะพาหญิงสาวเดินตรงไปที่ประตู แฟนของฉันก็พาขึ้นไปนอนที่ห้องของฉันน่ะสิ ไปเปิดประตูให้ด้วย มือไม่ว่าง เขาหันมาตอบด้วยใบหน้าเรียบเฉย พร้อมกับออกคำสั่ง เพราะคอนโดแห่งนี้เขากับลูกพี่ลูกน้องหนุ่มซื้อพร้อมกันเมื่อ3 ปีก่อน พื้นที่ชั้นนี้เป็นของธุนากร แต่ถัดขึ้นไปอีก1 ชั้นเป็นของเขาทั้งหมด จะดีหรอครับ ผมว่ารอให้น่านตื่นก่อนค่อยไปส่งดีกว่าไหมครับ นักร้องหนุ่มอดแย้งอย่างเป็นห่วงไม่ได้ หากเขาจะปล่อยให้พี่ชายอยู่กับน่านฟ้า2 ต่อ 2ถ้าเป็นในสถานการณ์ปกติคงไม่เป็นไร แต่ในสถานการณ์ที่หญิงสาวเมาหลับไปแบบนั้นคงไม่ดีเท่าไหร่ เพราะหากน่านฟ้าตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคย จะตกใจแค่ไหน ที่สำคัญกว่านั้น พี่ชายของเขาก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนเสียหน่อย ออกจะเป็น ฉันรู้ว่านายกำลังคิดอะไร ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันไม่ทำอะไรคนไม่ได้สติหรอก คำรับรองที่ทำให้ทุนกรถอนหายใจ แต่ถ้าจะทำ ฉันจะปลุกเขาก่อน พี่โพ ทุนากรว่าเสียงอ่อน ก่อนจะส่ายหัวช้าๆ พลางเดินไปเปิดประตูให้แต่โดยดี อ้อ แล้วก็เรื่องที่เราเป็นแฟนกัน นายสองคนห้ามเอาไปบอกใครเด็ดขาด น่านฟ้าเขาขอไว้ โพไคกำชับก่อนจะออกจากห้องไป และว่าต่อในใจ เพราะฉันจะเป็นคนหาทางทำให้ความลับแตก โดยไม่ได้ตั้งใจแบบเนียนๆเอง ร่างสูงใหญ่อุ้มร่างเล็กขึ้นลิฟต์ไปอีกหนึ่งชั้น กดรหัสเปิดประตูห้องได้โดยไม่ต้องวางหญิงสาวลง เพราะตัวเธอมีน้ำหนักน้อยกว่าเขาตั้งเกือบครึ่ง พอเข้ามาได้ไฟระบบเซ็นเซอร์ก็ทำงานให้แสงสว่างทันทีที่เขาเดินผ่าน เจ้าของห้องตรงไปยังห้องนอนด้วยท่าทางไม่เร่งร้อน พอมาถึงก็วางร่างบอบบางลงบนเตียงนุ่มอย่างเบามือที่สุด เพราะไม่อยากให้เธอต้องตื่น ร่างสูงยืดเต็มความสูง หยิบรีโมทเปิดเครื่องปรับอากาศให้ แล้วจึงเดินไปหยิบอ่างแก้วใส่น้ำมาเกินครึ่ง พร้อมผ้าขนหนูผืนเล็ก และกลับมาในเวลาไม่นาน เขาวางอ่างแก้วไว้ที่โต๊ะหัวเตียง และนั่งลงข้างๆหญิงสาว หยิบผ้าขนหนูผืนเล็กชุบน้ำบิดจนหมาด ตั้งใจจะเช็ดใบหน้าที่แดงก่ำและร้อนผ่าวให้ พลางส่ายหน้าเบาๆ ด้วยไม่คิดว่าเธอจะคออ่อนขนาดนี้ น่านฟ้าไม่ใช่คนสวยจัด แต่เธอมีใบหน้าที่น่ารัก น่ามอง ชวนให้นึกเอ็นดู และอยากปกป้องโดยสัญชาตญาณ ผ้าขนหนูถูกซับไปตามหน้าผากมน แก้มใส ปลายคาง และลำคอ ดวงตาคมมองตามมือของตัวเอง จนชะงักอยู่ที่ลำคอระหง และกระดุมเสื้อเม็ดบนสุดที่เธอกลัดไว้ ซึ่งอยู่ต่ำกว่ากระดูกไหปลาร้า ที่โผล่พ้นสาบปกเสื้อเชิ้ตของเธอ ออกมาให้เห็นรำไร เขาสูดหายใจลึกก่อนจะรีบพลุนพลันออกมาพร้อมอ่างแก้วเหมือนหนีอะไรสักอย่าง อันตราย อันตราย บ้าจริง เขาก่นด่าตัวเองในใจ จริงอย่างที่ทุนากรว่า เขาควรจะอยู่ด้วยและให้เธอนอนพักที่ห้องของเจ้าพวกนั้นจนกว่าจะตื่น ไม่ควรพาเธอมาที่นี่เพียงลำพังเลยจริงๆ แต่ในเมื่อยกเตียงของตนเองให้น่านฟ้าไปแล้ว คืนนี้คงต้องระเห็จตัวเองไปนอนที่โซฟาเสียละมั้ง โพไคถอนหายใจอย่างหนักหน่วง มองไปยังเตียงชั่วคราวในคืนนี้ของตัวเอง ก่อนจะเดินไปทิ้งตัวอย่างแรง พยายามลืมๆไปว่ามีแฟนหมาดๆของตัวเองนอนอยู่บนเตียงของเขา แต่เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้เขาเร่งรีบออกมา โดยยังไม่ทันได้ห่มผ้าให้เธอเลยนี่ ความเป็นห่วงกลัวว่าหญิงสาวจะหนาวจึงรีบกลับไปยังห้องนอน เธอยังคงนอนนิ่งในท่าเดิม เจ้าของร่างสูงจึงก้มลงไป หมายจะหยิบผ้านวมผืนหนาขึ้นห่มให้เธอ อย่างที่ตั้งใจไว้ในตอนแรก แต่เขาดันเหลือบไปเห็นว่าเส้นผมยาวๆของเธอยังถักเป็นเปียแน่น ดูน่าอึดอัด และเดาว่าเธอคงจะนอนไม่สบายแน่ๆ หากยังปล่อยไว้แบบนั้น วินาทีถัดมาเขาจึงลงไปนั่งข้างขอบเตียง จับร่างบอบบางลุกขึ้นนั่งพิงกับอกกว้าง ศีรษะซบลงกับไหล่ วงแขนข้างหนึ่งกอดกระชับไว้ไม่ให้เธอโงนเงนไปมา มือใหญ่อีกข้างจับหนังยางรัดผมและรูดออกอย่างง่ายดาย หลังจากนั้นจึงใช้นิ้วค่อยๆสาง คลายเส้นผมออกอย่างแผ่วเบา จนสยายเต็มแผ่นหลัง สัมผัสนุ่มลื่นและกลิ่นหอมอ่อนๆจากเส้นไหมสีดำสลวย ทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะก้มลงไปแตะจมูกสูดดม จนเต็มปอด และต้องยอมรับว่านี่ให้ความรู้สึกที่ดีจริงๆ จนต้องหยุดนิ่งอยู่แบบนั้นให้นานอีกนิด เสียงครางในลำคอกับอาการขยับตัวยุกยิกของคนในอ้อมแขน ทำให้โพไคเงยหน้าขึ้น เอียงหน้ามองหญิงสาวแล้วถามเสียงนุ่ม ตื่นแล้วหรอ ฉันง่วง ริมฝีปากจิ้มลิ้มส่งเสียงงึมงำ แทบจับความไม่ได้ ในตาสีน้ำตาลเข้มหรี่ขึ้นนิดหนึ่ง ง่วงก็นอน ผมไม่กวนแล้ว ค่ะ เธอพยักหน้างึกงึก คุณก็มานอนด้วยกันสิ ดึกแล้วนะ ฮะ เสียงอุทานยังไม่ทันพ้นลำคอ และก่อนที่เขาจะจับใจความได้ว่าเธอพูดว่าอะไร แขนเรียวก็ยกขึ้นตวัดรอบคอเขา และเอนตัวไปด้านหลังทันใด คนที่มัวแต่ตกใจและไม่ทันตั้งตัว จึงต้องโน้มตัวตาม เลยกลายเป็นว่าตอนนี้หญิงสาวนอนอยู่ใต้ร่างของเขา โดยแขนเรียวยังโอบรอบลำคอของเขาเอาไว้ไม่ปล่อย ในขณะที่เขาอยู่ในท่านั่งห้อยขา แต่ลำตัวใหญ่โตด้านบนคร่อมตัวเธอ โดยยันข้อศอกไว้ไม่ให้ทับคนตัวเล็กจนแบน แต่สิ่งที่ทำให้เขาตกอยู่ในภวังค์ราวกับโดนสะกด คือใบหน้าทั้งคู่ห่างกันไม่ถึงคืบแล้ว ใบหน้าเกลี้ยงเกลาแผ่ขนตาทาบลงมา ดวงตาปิดสนิทเพราะเจ้าตัวหลับไปแล้ว ดูน่ารักราวกับตุ๊กตา ลมหายใจยังเจือด้วยกลิ่นไวน์ก็ราวกับมีแรงดึงดูดเขาให้เข้าหา ดวงตาคมจับจ้องริมฝีปากสีพีชเป็นพิเศษ ขณะพึมพำแก้ตัว คุณทำตัวเองนะ อย่ามาโทษผมทีหลังล่ะ แล้วใบหน้าหล่อเหลาก็ก้มต่ำลงไป จบตอนที่ 19